สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube นะครับ อยู่กับผมเสี่ยแบงค์สายจก ซูมิโตโม หนึ่งร้อยสามสิบ ยามเช้า แล้วผมพามาดูราชารถไถฟอร์ดหน่อย อันเนี้ยมีตั้ง สิบหก คันนะครับ ดูดิ เยอะมากเลย โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวล็อกรถก่อน เป็นไงครับ เยอะไหม อันนี้แค่ย่อมๆนะครับเนี่ย นี่เป็นไง ราชารถไถฟอร์ด ฟอร์ดเยอะมากเลย ตั้ง สิบหก คันนะ มีตั้งแต่รุ่นอะไรเนี่ย ตัวนี้น่าจะ หกหกหนึ่งศูนย์ นะ หกหกหนึ่งศูนย์ เสื้อลายไหมครับ น่าจะ เนี่ย โอ้โห เยอะมากเลยอะ แล้วก็ โอ้ ทำไมรถไถเยอะแท้ มีนี่ด้วย บ้านไร่ สามพี่น้อง โอ้โห จัดไว้เยอะมากเลยอะ ฟอร์ด เห็นแล้วตะลึงเลยครับ อันนี้เป็น อ่า ซีรีส์ ห้าพัน อันนี้ก็ หกหกหนึ่งศูนย์ เสื้อเรียบนะครับผม โอ้โห อันนี้น่าจะเป็น อันนี้ อ๋อ นี่ใบมีดครับนี่ ตัวยกใบมีด ตัวนี้ใบมีดนะ ตัวนี้น่าจะเป็นผาน ตัวนี้น่าจะเป็นตัวปั๊มใบมีด แต่ว่าไม่มีละ ยังไม่หมดนะครับนี่ ยังไม่หมด เดี๋ยวผมพาหันไปดูอีกฝั่งหนึ่ง อันนี้ อันนี้ตัวนี้ หกหกศูนย์ศูนย์ นะครับ เป็นรุ่นเก่า หรือเปล่า โอ้ ราชารถไถฟอร์ดเลย อันนี้นี่ ตัวนี้น่าจะเพิ่งซื้อมานะครับเนี่ย ตอนนี้แกน่าจะเพิ่งซื้อมา มาดูกัน อันนี้เสื้อลาย ฟอร์ดเสื้อลาย หกหกหนึ่งศูนย์ เสื้อลาย ตัวนี้จะเป็นเสื้อลายเนี่ยเขาเรียกเสื้อลาย โอ้ แม่เจ้าเอ้ย เยอะมากเลย อืม ตัวนี้ใบมีดใหญ่นะ ผ่านใบมีดใหญ่ แล้วก็นี่ยังไม่หมดนะครับ <laughs> ยังไม่หมด โอ้โห เยอะมากเลย เป็นผมนี่ขับไม่หวัดไม่ไหวแล้วเนี่ย อันนี้ไร่อ้อยครับ ทำไร่ข้าวโพดด้วย เยอะแท้ ทำไมเยอะแท้ นี่ยังไม่หมดนะครับเนี่ย ตะลึงไหมครับ ไม่ โอ้ ใบมีด ตัวนี้ยังใส่จะใช้งานทุกวันก็เลยต้องเอาหางรองเลย จะจัดไว้เยอะมาก นี่ผ่านเจ็ดยังใหม่กิ๊กอยู่เลย โอ้โห เยอะจริงๆ เนี่ย อันนี้อยู่ตรงนี้นะครับ นี่ยังไม่หมดนะครับ ยังอยู่ในโรงรถอีก ยังมีอยู่ในโรงรถอีก แล้วก็นี่ โอ้ เยอะจริงๆเลย รถไถ เดี๋ยวผมจะขึ้นคันนี้แล้วไป เช้านี้ นู้นแมคโครผมจอดอยู่นู้นครับ ซูมิโตโม อื้อหือ เดี๋ยวมาดูคันนี้ดีกว่า อันนี้น่าจะเป็น ผานหกครับ หนึ่ง เดี๋ยวนับกัน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก โอ้ หกใบ ไปก่อน ผานเจ็ด ตัวนี้นี่ตั้ง น่าจะตั้งง่ายๆหรือเปล่า เนี่ย ดูตัวเนี้ย ตัวตั้ง แล้วก็หมุนเอา เรียกราชารถไถฟอร์ดจริงๆ อันนี้คืออะไร อันนี้น่าจะเป็นไดสตาร์ท โอ้โห ไดใหญ่ เยอะมาก มีรถเกี่ยวข้าวโพดด้วย เฮ้ย รถตัดอ้อย อันนี้นี่ยังไม่หมดนะครับนี่ โอ้ นี่อีกในโรงนี่อีก แม่เจ้าเว้ย เนี่ย ยังไม่หมดนะครับนี่ อันนี้ก็ หกหกศูนย์ศูนย์ เยอะแท้ ทำไงจะขับไหวนี่ นี่เจ้าซูโม่ ซูมิโตโม่ก็รออยู่ ยังรอคนย้ายนะครับ สักครู่ สักครู่ โอ้โห อลังการ งานสร้าง เยอะจริงๆ มีฮอดรถเกี่ยวข้าวโพดหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ คันใหญ่มากเลย ตรงนี้อีก มาดูกันว่ามีอะไรบ้าง เอ๊ะ ทำไมคูบูต้า ทำไมล้อมันทางออก อันนี้เขากลับล้อหรือเปล่า ไปดู ต่อหรือเปล่า โมเขาต่อออกมาครับนี่ นี่รอยต่อ ต่อตรงนี้ออกมาอีก ตัวต่อนี้สงสัยจะทำเองหรือเปล่า ไม่แน่ใจนะ แม่บางโคลนมันติด อันนี้ถังอะไรเนี่ย นี่เป็นถังใส่ปุ๋ย โอ้อันนี้เป็นถังใส่ปุ๋ยครับ เยอะที่สุดเลย ฟอร์ด โอ้โห อันนี้มีเจ้าคุณปู่ยังอยู่อีกนะครับเนี่ย เจ้าคุณปู่ยังมีอยู่ เอ๊ะ ทำไมเยอะแท้ อันนี้ก็ นี่จะเป็นรถฉีดยานะครับผม แต่ก็ใช้งานทุกวันนะครับ ข้างในนู้นไม่รู้ว่าเสียหรือเปล่านะ คันนู้นนะ หกหกหนึ่งศูนย์ คันข้างใน เดี๋ยวพาไปดูบิ๊กฟุตเดี๋ยว โอ้ มีอิสกิด้วย โอ้ มีทุกรุ่นจริงๆ คันนี้ใช้งานหรือเปล่าเนี่ย ไม่น่าจะได้ใช้นะเนี่ย อันนี้มีเครื่องหยอดครับนี่ ทางหยอดข้าวโพด นี่น่าจะใส่เม็ดข้าวโพดหรือเปล่า โอ้ บิ๊กฟุตยักษ์ ไม่บุญนะ สูงมากเลย มันคือรถอะไร ใครรู้ช่วยบอกที โอ้โห อันนี้มันคืออะไรของมันเนี่ย โอ้ เหมือนในฝรั่งเลย เหมือนรถฝรั่งเลย อ๋อ รถเกี่ยวข้าวโพด อื้อหือ อันนี้น่าจะใช้แต่ป้องเฉพาะเกี่ยวข้าวโพดนะครับ แล้วก็มีรถเกี่ยว นี่ก็เกี่ยวข้าวโพดเหมือนกันนะครับนี่ เฮ้ย อันนี้ใส่ช่วงล่างแมคโครหรือเปล่า ดูกัน เอ๊ะ ทำไมช่วงล่างเป็นแบบนี้ มัน มัน มันไม่เหมือน อ่า ช่วงล่างรถเกี่ยวทั่วไป อันนี้เป็นล้อนำนะครับเนี่ย ล้อนำ มันโซ่รถแมคโครเลย โอ้ โรลเลอร์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ โอ้ สิบตัว อันนี้เดินทุกวันนะครับเนี่ย เห็นไหม รอยมันจะเป็น เหมือนคล้ายๆ สลัก มันคลอดหรือเปล่า สลักตัวนู้นนะ น่าจะขาดนะตอนนู้น แล้วก็ตัวนี้ แต่ช่วงล่างใหญ่มากเลย นี่เป็นไงครับ ช่วงล่างนี่เหมือนรถแมคโครเลยเนี่ย เหมือนกันเลย อันนี้เหมือนจะเป็นช่วงล่างโคมัสุหรือเปล่า ต้องดูดีๆนะ ใหญ่ อันนี้เขาไว้เกี่ยวข้าวโพดอย่างเดียวนะครับ เขาบอกหนึ่งปีเกี่ยวครั้งหนึ่ง เกี่ยวเสร็จก็จะอยู่สภาพนี้แหละ โอ้โห อันนี้เรียกราชารถไถฟอร์ดเลยดูดิ อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็จบกับรถเกี่ยวแล้วกัน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ แล้วกดกระดิ่ง กดติดตามด้วยนะครับผม บ๊ายบายครับ